หลังจาก General Motors ประกาศยุติการทำตลาดเชฟโรเลตในประเทศไทย รวมถึงโฮเดนในออสเตรเลียในช่วงสิ้นปี 2020 นี้ ซึ่งเป็นข่าวช็อกวงการในช่วงต้นปีที่ผ่านมา และ Holden Special Vehicle หรือ HSV สำนักแต่งพิเศษของ Holden ในออสเตรเลีย ได้มีการผลิตรถยนต์คันสุดท้ายของสำนัก นั่นคือ HSV Colorado Sports Cat รุ่น SV เมื่อวันที่ 22 เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ก่อนจะถูกส่งไปยังตัวแทนจำหน่ายในรัฐควีนสแลนด์ ซึ่งคาดว่าจะถูกนำไปเก็บสะสม HSV Colorado Sports Cat คือกระบะที่มีการอัปเกรดจาก standard ทั้งรูปลักษณ์การดีไซน์ ชุดช่วงล่างที่สามารถลุยได้มากขึ้น ระบบเบรกใหม่ ขุมพลังดีเซล 2.8 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 200 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ขับเคลื่อน 4 ล้อ ทำให้คุณสมบัติตัวรถเหนือกว่าปิกอัพทั่วไป และใกล้เคียง Ford Ranger Raptor โดยคู่แข่งโดยตรงคือ Nissan Navara N-Trek Warrior โดยปกติแล้วสำนัก HSV จะไม่มีการติดตั้ง plate number ในกระบะดังกล่าว แต่มีให้ในคันสุดท้ายเป็นกรณีพิเศษ ซึ่งกระบะอัปเกรดสมรรถนะ Colorado Sports Cat มีการผลิตตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2017 ถึงพฤษภาคมปี 2020 ทั้งสิ้นประมาณ 2,000 คัน ซึ่งแต่ละคันใช้เวลาประมาณ 40 ชั่วโมงในการอัปเกรด และหลังจากการถอนตัวของโฮเดนในออสเตรเลีย สำนัก HSV จะมีการเปลี่ยนธุรกิจเป็นยานพาหนะพิเศษของ General Motors GMSV และขยายการดำเนินงานเป็นโรงงานมาตรฐาน ผลิตรถยนต์จากพวงมาลัยซ้ายเป็นพวงมาลัยขวา ซึ่งก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนธันวาคม ปี 2017 ทางสำนักได้มีการนำปิกอัพเชฟโรเลตซิลเวอราโดรุ่น 2005 และ 3005 ในสหรัฐอเมริกา แปลงเป็นพวงมาลัยขวาเพื่อจัดจำหน่ายในออสเตรเลีย โดยปัจจุบันจะมีโมเดลใหม่ล่าสุด Silverado 1500 จำหน่ายเช่นกัน